ครับผมสวัสดีครับ พี่น้อง อยู่ทุ่งกุลาคือเก่าครับผม มื้อนี้ มาเมืองนาครับ หลังจากฝนตกแห้งมื้อวานครับ ตกโดนครับ ตกแห้งตกโดน สิประมาณนี้ครับบัดนี้ได้น้ำ มาแน่แล้วครับ เขา เริ่มฟื้นแล้วครับพี่น้อง ทุ่งนายามแลง ทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับ หลังจาก ที่ถ่ายคลิปก่อนๆช่วงวานไว้เนาะครับเนาะพี่น้อง แห้งแล้งแห้ง มื้อวาน ฝนก็ได้ตกหนักเนาะครับ ตกหนักตกโดน ในรอบปี ก็ได้ ต้มอึ่งครับ เพิ่นได้เอาอึ่งมาให้ต้ม คันส่ำใดส่ำหนึ่งคันตกบ่แห้งอีหลีนี่อึ่งจะบ่ออกเลยครับพี่น้อง ถือว่าตกแห้งคักเติบ จนอึ่งออกพู้นล่ะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงข้าวเหนียวเนาะครับพี่น้อง ข้าวเหนียวทุ่งกุลา เกิดดีครับ เกิดดีสม่ำเสมอดี เฮ็ดนาแบบปลอดภัยคือเก่าแล้วครับปีนี้ หมักปุ๋ยใส่เอง ตอนนี้ยังบ่ทันเริ่มหมักครับ อีกจักหน่อยจั่งสิหมักให้เขา ต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อย เพราะว่าหมักแล้วหนึ่งเดือน ก็สิเริ่มใช้ได้เลยครับ ปีนี้ก็มีข้าว เหนียว ข้าวหอมมะลิ แล้วก็ข้าวหอมนิลนะครับพี่น้อง ปีนี้ มีอยู่สามแบบ ข้าว จากทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับผม มุมสามร้อยหกสิบองศา ทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับพี่น้อง เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจครับ เขาก็ได้ฟื้นโตขึ้นมาหลังจากทนแล้ง ต่อไปก็จะเป็นช่วง ฤดูฝนครับ แล้วก็จะไปทิ้งช่วง เว้นช่วง ก็สิมีเว้นช่วง แล้วก็ยังสิตกช่วงพายุอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สิหนาวครับ หนาวแล้วก็ รอเก็บเกี่ยวครับพี่น้อง สามฤดูโหดๆ เขาก็ปรับสภาพตลอดเวลา เกิดความ อ่า เครียดอยู่ตลอดเวลาครับ เนื่องจาก ฤดูเปลี่ยนแปลง บาดที่นี่ก็หลั่งสารแห่งความหอมออกมาครับ ประกอบกับลักษณะ ภูมิประเทศของทุ่งกุลานี่ เจาะลงไปด้านล่าง น้ำก็จะเป็นน้ำเค็มนะครับเนาะ เฮ็ดนาต้องเฮ็ดนาแล้วรอน้ำฝนอย่างเดียว เขาก็เป็นเอกลักษณ์ของทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับ เขาก็หอมเป็นพิเศษครับผม มื้อนี้มาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจขึ้นมาแหน่ครับพี่น้อง รอติดตามตอนต่อไปครับผม อีกต่อไปก็สิได้เป็นการมาพ่นปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ